แอนดี้คนตำนานแมนยูไนเต็ดมองว่านักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดลุ้น 3 แชมป์มีแค่เควินเดอบรอยที่ดีพอค้าแข้งให้ ความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-2 ในศึก FA คัพ 2022-23 รอบชิงชนะเลิศปิดฉากฤดูกาลนี้ โดยการคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปครอง1ถ้วยทว่าทีมคู่แข่งร่วมเมืองอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีลุ้นถึง 3 แชมป์ปัจจุบันได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพไปแล้ว โดยเตรียมแข่งขันนัดชิงชนะเลิศกับอินเตอร์มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันที่ 11 มิถุนายนนี้ หากคว้าชัยได้จะเป็นทีมที่ 2 ในเกาะอังกฤษที่ทำได้ต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 1999 ล่าสุดแอนดี้คนอดีตดาวยิงระดับตำนานของปิศาจแดงยุคดังกล่าว เชื่อว่ามีเพียงเควินเดอบรอยจากเรือใบสีฟ้าชุดนี้ ที่ดีพอจะค้าแข้งให้แมนยูไนเต็ดชุดดังกล่าว เขาเควินเดอบรอยคือคนเดียวของแมนซิตี้ที่ดีพอจะได้อยู่ในทีม แต่เขาจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้น ฮาลันเขาเป็นกองหน้าที่เก่งมากผมอยากให้ทีมคว้าตัวเขามาร่วมทีม เขายังพัฒนาได้อีกเยอะ แต่ในเมื่อเรามีโซนชา โคนหรือเชอริงแฮมอยู่แล้ว ก็ไม่สมเหตุสมผลที่จะเปลี่ยนมัน